แล้วจูเนียร์ตอบว่า
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
อันนี้คือปรึกษากันแล้ว
ปรึกษาสาวมาแล้วเหรอ
ไม่ตอนแรกผมจะตอบเขา ถามว่าออกไปยังผมจำไม่ได้ไง
อืม
เออแต่เปลี่ยนใจแล้วคิดไม่ทันก็เลยก๊อปมาเลยเมื่อกี้ข้าง
ก๊อปใคร
ก๊อป
อ๋อ
คุณเล่นโทรศัพท์อะไรครับ คุณถามใครฮะ คุณถามใครฮะ คุณคุณเล่นโทรศัพท์ถามใครฮะ เออจูเนียร์ไลน์ไปเหรอหรือไง
ๆผมอยู่เฉย
ไลน์คุยกันเหรอเฮ้ย
ไลน์คุยกันเหรอพอ
ๆผมตอบสิงห์ครับ
เฮ้ย เปลี่ยนคำด้วย
เฮ้ยยังไงยังไง
งี้เอางี้ให้มันจบจบย้ายที่นั่งเลย
เปลี่ยนเลยจบจบ
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
แล้วก็เปลี่ยนกันง่ายๆอย่างนี้เลย
เด่นคุณหน้าเยิ้มเลยนะ
อ่ะสบายใจยัง
เออสบายใจแล้วครับ สบายใจแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ถามเรา
โอเคโทษโทษ
อะไรอ่ะ
ยาวเลยทีนี้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หูแดงทำไม
จริง
แล้วจะหูแดงหน้าแดงทำไม
โดนแซวอะเขิน
พระไม่เห็นเขินเลย
เออ
สบายไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราว่าอายอะไรอ่ะ
อายทำไมอ่ะ
เอาร้อนหูแดง
หูแดงดูดิตัวร้อนมาก
เอา เฮ้ยอะไรเหงื่อออกเฮ้ยจริงจริง
จริงเหรอคะ
ต้องแตะสิลองแตะสิ
โสดมากี่ปีนะ โสดมากี่ปีแล้วนะ
สาม
สาม
โอ้
สามปีแล้วอ่ะ แล้วพอมาเจออ่ะไม่ได้เล่นละครด้วยกันอ่ะ เคมีมันได้ไหม
ด่ากันอย่างเดียวเลย
ด่ากันอย่างเดียวเฮ้ยแต่ส่วนมากอ่ะละครไทยอ่ะทะเลาะกันก่อนได้กันตอนหลัง
ใช่
ผมไม่ไหวละ
ข้ามไป
ลิง
เขินเขิน
จูเนียร์แล้วจูเนียร์จิ้นกับติตาแล้วเนยอ่ะลุงลงจิ้นกับเนยอ่ะที่
เราอยู่คนเดียวเราอยู่คนเดียวเด้อ
เออ
เนยบอกว่า
จิ้นอะไรก็ได้
คนเดียว
อยู่คนเดียว
ลุงลงจิ้นอะไรกับเนยหน่อย
ทั้งรายการไม่ได้ยินเสียงเนยเลย พอพูดเสร็จปุ๊บพูดได้ดีสุดๆเลย
คนเนี้ยโอเคนะตอนเนี้ยหูแดงร้อนไปหมดเลย
โอเคนะ
ฝั่งนู้นแชมป์กับเด่นคุณโอเคนะ
โอเคครับ happy
โอเคมากครับ
โอ้โห
ผมก็โอเคครับ
เออ